สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเดินทางย้อนเวลา วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับอีกหนึ่งอาณาจักรโบราณ ที่ทรงอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคือ อาณาจักรจามปา อาณาจักรจามปา ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งตอนกลางและตอนใต้ของเวียดนามในปัจจุบัน ชาวจามซึ่งเป็นชาวพื้นเมืองออสโตรนีเซียน ก่อตั้งอาณาจักรนี้ราวคริสตศตวรรษที่ 2 และมีพัฒนาการยาวนานกว่า 1,500 ปี จามปาเป็นอาณาจักรการค้าทางทะเลที่รุ่งเรือง พวกเขาควบคุมเส้นทางคมนาคมทางน้ำสำคัญ ระหว่างจีนกับหมู่เกาะอินโดนีเซีย ทำให้เมืองท่าของจามปากลายเป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างโลกตะวันออกกับตะวันตก สินค้าที่โดดเด่นได้แก่ ไม้กฤษณา งาช้าง ผ้าไหม และเครื่องถ้วย ในด้านวัฒนธรรม จามปาได้รับอิทธิพลจากอินเดียอย่างลึกซึ้ง พุทธศาสนาและศาสนาฮินดู โดยเฉพาะการนับถือพระศิวะ แพร่หลายอย่างมาก จนเกิดสถาปัตยกรรมหอปราสาทก่ออิฐที่เรียกว่า หอเก็บเทวรูป ตัวอย่างที่มีชื่อเสียงที่สุดคือหมีเซิน ซึ่งปัจจุบันได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก แต่ในอีกด้านหนึ่ง จามปาเองก็เป็นนักรบทางทะเลผู้เกรียงไกร กองเรือรบของพวกเขาเคยโจมตีชายฝั่งจีนหลายครั้ง และทำศึกกับอาณาจักรใหญ่เพื่อนบ้านอย่างเขมรและเวียดนามอยู่บ่อยครั้ง ความรุ่งเรืองของจามปาเริ่มเสื่อมถอยตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 15 เมื่อถูกกองทัพเวียดนามรุกรานและยึดครองถิ่นแดนทีละน้อย จนในที่สุดดินแดนหลักของจามปาก็ถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของเวียดนาม เหลือเพียงชนชาติจามที่กระจายตัวอยู่ตามที่ราบสูง และชายฝั่งบางส่วนเท่านั้น อาณาจักรจามปาอาจสลายไปแล้ว แต่ร่องรอยแห่งวัฒนธรรม ความเชื่อ และสถาปัตยกรรม ยังคงสะท้อนถึงอารยธรรมทางทะเลที่เคยรุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆ อีกมากมายที่คุณอาจจะยังไม่รู้ สวัสดีครับ